สดนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ราชพระบาทนะครับเจ้าหน้าที่เกยและเจ้าหน้าที่รับเชือกนะครับอยู่ประจำท่า อัญเชิญผ้าพระกฐินส่งให้กับเจ้าที่สุรัตน์ทางด้านบนบกเพื่อที่จะอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่พระอุโบสถเพื่อประกอบการพระพิธีในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่อไปครับ งานเหเรือหนึ่งและพันใจกุลศักดิ์กลิ่นบัวเป็นพนักงานเหสองเมื่อเรือพระที่นั่งอนันตราชซึ่งเป็นเรือที่พนักงานเหเรือประจำอยู่เข้าอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหอประชุมกองทัพเรือเจ้าพนักงานเหเรือจะขึ้นบทเหว่าสวายเห เมื่อได้ยินเสียงบทเหด้วยสวายเหเป็นสื่อความหมายว่าขบวนยาตราโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใกล้จะถึงจุดส่งเสด็จเพราะฉะนั้นพนักงานก็จะลงด้วยบทสวายเหครับ
เจ้า เอ๋ย ก็ พาย พาย เอ๋ย พาย ลง ละเฮ เฮ
จะเป็นท้องเรือที่เป็นพื้นสีเขียวนะครับกำลังพลของที่รับผิดชอบเรือลำนี้ คือเป็นกำลังพลของ ฐานทัพเรือกรุงเทพ ฝีพายของเรือลำนี้นะครับจำนวนห้าสิบสี่นาย และขณะนี้นะครับเรือ แตงโมซึ่งเป็นเรือกลองในเป็นเรือที่ท่านผู้บัญชาการขบวนเรือเสด็จนั่งมากับเรือกำลังจะเข้าเทียบที่ท่ายายเผือกซึ่งเป็นท่าด้านด้านทิศเหนือของ ท่าเสด็จนะครับเข้าเทียบเพื่อที่จะส่งผู้บัญชาการทหารเรือขึ้นจากเรือ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือจะขึ้นจากเรือแตงโมลำนี้และจะรีบขึ้นมาที่บริเวณฉลวนท่าเสด็จเพื่อเตรียมรับเสด็จในรับโอกาสต่อไปครับ ในขณะนี้ ในเรือพระที่นั่งทรง ได้นำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เข้าเทียบ ฉนวนประจำท่า หน้าพระโบสถ วัดอรุณราชวราราม เจ้าหน้าที่ประจำเชือกส่งเชือกผูกเรือ ที่บริเวณบัลลังก์กัญญาครับ ในเรือพระที่นั่งรัวกับ สั่งกำลังพล เก็บพาย รัวกลับหนึ่งครั้งแปร บริเวณต้นท่าท่านผู้จัดการทหารเรือ เข้ากราบถวายรายงาน
องคมนตรีคนนี้ด้วย จำได้ เนี่ยกับคนนี้แหละ
มหาไทยนะครับยืนอยู่ประจำที่ เฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกร รัศมีโชติมหาวชิโรจน์มานปูน ที่บริเวณ เทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับทางด้านกราบซ้าย ที่ทรงเสด็จ จากเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับผ่านเรือสุพรรณหงส์นะครับในเรือจะให้สัญญาณถวายบังคมเฉพาะลำนะครับของเรือพระที่นั่งทั้งสองลำครับ จากนั้นท่านผู้บัญชาการทหารเรือจะตามเสด็จนะครับ พร้อมด้วยปลัดกระทรวงทั้งสองท่านครับตามส่งเสด็จครับ ในการปฏิบัตินะครับ ทั้งสององค์จะเสด็จไปที่พระพาที่นั่งประทับ ในส่วนของท่านผู้บัญชาการทหารเรือปลัดทั้งสองท่าน นายกสมาคมพยาทหารเรือ นายกรัฐมนตรีซึ่งเฝ้ารับเสด็จ จะไปเฝ้ารับเสด็จที่บริเวณพระอุโบสถครับ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เข้าเทียบครับลำดับต่อไปจะเป็นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งสำรอง จะเข้าเทียบที่บริเวณ ท่าหน้าพระปรางซึ่งในขณะนี้เรือพระที่นั่งอานันตนคราชกำลังจะออกจากท่าเทียบหน้าพระปรางนะครับเมื่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้าเข้าเทียบหน้าพระปรางเรือในส่วนที่เหลือทางด้านบริเวณท้ายซึ่งประกอบด้วยเรือแซงทั้งเจ็ดลำเรือตำรวจในส่วนที่เหลือคือตำรวจสามจะแซงปลีกซ้ายนะครับไปทางฝั่งพระนครเพื่อที่จะเรียกไปทำการกับลำเรือหรือว่ากับขบวนเรือ นะครับการปฏิบัติของคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีจะเป็นการจัดรูปแบบขบวนเรือในการลักษณะของหัวขบวนมุ่งไปทางทิศเหนือนะครับเพื่อที่จะเตรียมส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินกับ หลังจากเสร็จการพระราชพิธี นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนื่องในโอกาสนะครับทรงครองราชย์ห้าสิบปีหรือว่าปีกาญจนาภิเษกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรือลำนี้นะครับเป็นเรือที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดนะคือมีน้ำหนักถึง ยี่สิบ ตันในขณะที่กำลังพลประจำเรือจำนวน ห้าสิบ ฝีพาย เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้าอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางเรือกำลังพลประจำเรือเป็นนักเรียนจ่าเหล่าทหารขนส่งครับสำหรับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการขนส่งทางเรือกำลังพลนั้นเป็นกำลังพลของกองเรือเล็กกรมการขนส่งทางเรือในส่วนของเรือพระที่นั่งที่ตามเสด็จในวันนี้คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับเป็นเรือที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมสารวัตรทหารเรือครับกำลังพลฝีพาย หกสิบเอ็ด นายครับ และตามประเพณีการปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการเสด็จพระดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งประทับ และรับด้วยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค หรือแม้กระทั่งการเสด็จพระดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค และจะเสด็จกลับนั้น กองทัพเรือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเตรียมการสำหรับเตรียมรับและส่งเสด็จในลักษณะที่เป็นแนวทางเดียวกัน จะสั่ง เรือพระที่นั่ง อเนกชาติภุชงค์และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุวรรณรัชกาลที่เก้า กับลำเรือ ขณะนี้ ในเรือพระที่นั่งนะครับสั่งฝีพายพายออก พายทวน เปิดภาคท้ายออกจากท่า เพื่อกลับลำเรือเข้าที่
ปีเนาะ อันนี้ มีแต่ ก็มีแต่ลำแบบร้อยกว่าปี มีแต่เรือลำงามงาม บ่ได้ บ่ได้ถ่าย
ครับและในขณะเดียวกันนะครับเราจะได้เห็นการปฏิบัติของเรือกลองในนะครับเรือแตงโมซึ่งเป็นเรือของผู้บัญชาการขบวนเรือนะครับก็จะมีการกลับลำเช่นเดียวกัน หลังจากที่การกลับลำในครั้งนี้เนี่ยนะครับในบริเวณฉนวนท่าเทียบเสด็จที่พระโบสถนะพระโบสถวัดอรุณวรารามนะครับก็จะเป็นการอัญเชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เข้าเทียบด้านใน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เข้าเทียบทางด้านกาบขวาของเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับ นั่นหมายถึงว่ากองทัพเรือได้เตรียมความพร้อมสำหรับ การถวายการรับเสด็จพระองค์ท่านหากมีพระประสงค์ที่จะเสด็จพระดำเนินกลับโดยทาง เรือพระราชพิธีหรือขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ ส่วนในเรือ แตงโมก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเข้าเทียบท่ายายเผือกนะครับเพื่อที่จะเตรียมรับผู้บัญชาการทหารเรือในการที่จะมีการยาตราขบวนในช่วงของการกลับนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของ คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีของกองทัพเรือครับ พระพิธีให้มีความพร้อมโดยได้มีการประกอบพิธีอัญเชิญเรือลงน้ำนะครับเมื่อวันที่ห้าเมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคาดการณ์ได้ว่านะครับว่าจะได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากพระพิรุณนะครับท่านลงมาซุ่มร่วมซ้อมกับเราด้วยนะครับท่านซ้อมตั้งแต่ขบวนเรือเราออกจากอู่นะครับพอออกจากอู่เสร็จพระพิรุณก็ลงมาฝึกซ้อมกับเราเลยการที่ได้ฝึกซ้อมในลักษณะนี้กลับเป็นผลดีนะครับเป็นผลดีที่ว่าหากวันพระราชพิธีนะครับมีฝนตกลงมาในลักษณะเช่นวันนี้ซึ่งตกหนักมากนะครับ การปฏิบัติของกองทัพเรือจะ ทำอย่างไร นะครับซึ่งวันนี้ถือว่า คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือนั้นนะ ได้ ร่วมประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้องรองรับสถานการณ์ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนั้นนะครับอย่างเรียบร้อย